สำหรับวันนี้ค่ะ จะเป็นการเปิดตัวแคมเปญในช่วงโค้งสุดท้ายของพรรคเพื่อไทยค่ะ โดยวันนี้เราจะมีผู้ร่วมแถลงด้วยกัน ได้แก่ค่ะ ท่านแรกค่ะ นายประเสริฐจันทรรวงทองค่ะ เลขาธิการพรรคเพื่อไทยค่ะ ท่านที่สองค่ะ นายเผ่าภูมิโรจนสกุลค่ะ รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยค่ะ และท่านถัดไปค่ะ คือนางสาวคติยาสวัสดิผล ผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยค่ะ และดิฉัน ดร.ลินทิพร วรินทร์วัชรโรจน์ รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย และรักษาการโฆษกพรรคเพื่อไทยค่ะ เพื่อเข้าสู่ การเปิดตัวของแคมเปญ ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทย นับจากวันนี้ไปค่ะ ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญ นายประเสริฐจันทรรวงทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทย เรียนเชิญค่ะ
พี่น้องสื่อมวลชน พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ แคมเปญในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้นะครับ เราได้มีกิจกรรมเปิดแคมเปญที่สำคัญคือเปลี่ยน เลือกเพื่อไทยแลนด์สไลด์ ประเทศไทยเปลี่ยนทันทีนะครับ อีกครั้งนะครับ เลือกเพื่อไทยแลนด์สไลด์ประเทศไทยเปลี่ยนทันที ต้องเรียนว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยเองมีความพร้อม 100% ในการเข้าสู่สนามการเลือกตั้งในวันที่ 14 นี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สมัครสสทั้งระบบเขต และระบบบัญชีรายชื่อได้ลงพื้นที่อย่างหนักนะครับ ได้เดินหน้าสื่อสารกับพี่น้องประชาชนลงพื้นที่ ไม่ว่าจะเริ่มการปราศัยก็ดีหรือพบปะประชาชนในทุกตำบลทุกหมู่บ้าน ได้ประชาสัมพันธ์นโยบายผ่าน ช่องทางโซเชียลมีเดีย รวมทั้งมีการร่วมรายการ ดีเบต นโยบายในรายการต่างๆ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ ถึงนโยบายของพรรคเพื่อไทยให้ได้มากที่สุด ทั้งนี้ขณะนี้เหลือเวลาเพียง 9 วันนะครับ ก่อนจะถึงเวลาวันเลือกตั้ง พรรคเพื่อไทยได้จัดกิจกรรมเลือกเพื่อไทยแลนด์สไลด์ประเทศไทยเปลี่ยนทันที ที่ลานพาร์คพารากอนในช่วงค่ำวันนี้ เพื่อตอกย้ำถึงความพร้อมของพรรคเพื่อไทย ความตั้งใจของผู้สมัครสสและ 3 แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย ที่ได้อาสามาทำงานรับใช้พี่น้องประชาชน ผมเรียนว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย พรรคเพื่อไทยได้ใช้เวลา ในการคิด ในการศึกษา สร้างนโยบายมา 70 กว่านโยบาย นะครับเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างยิ่ง ที่จะนำพาพี่น้องประชาชนก้าวเข้าสู่ ปัญหาความทุกข์ยากปัญหาเศรษฐกิจและปัญหาอื่นๆ ที่เผชิญมากว่า 8 ปีที่ผ่านมา วันนี้รัฐบาลเพื่อไทยพร้อมแล้ว ขอเชิญชวนทุกคน มาร่วม เปิด อนาคตคนเมืองไปด้วยกันนะครับวันนี้วันที่ 5 พฤษภาคมที่ลานพาร์คพารากอนนะครับขออนุญาตเรียนเชิญผ่านทางช่องทางการแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทยในวันนี้ครับขอขอบคุณครับ
ค่ะลำดับถัดไปค่ะนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยเรียนเชิญค่ะ
ครับพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนครับผมขอขยายความต่อเนื่องจากท่านเลขาครับเรื่องของตัวแคมเปญของพรรคเพื่อไทยนะครับเลือกเพื่อไทย แลนด์สไลด์ประเทศไทยเปลี่ยนทันที ผมขยายความคำว่าเปลี่ยนนะครับแล้ว พูดถึงในตัวของตัวนโยบายทางด้านเศรษฐกิจเปลี่ยนในมิติของเศรษฐกิจเปลี่ยนอย่างไร นะครับ เราเสนอ7ฉากใหม่ประเทศไทยด้วย70นโยบายของพรรคเพื่อไทย ฉากที่1ครับฉากใหม่การลงทุนไทย ประเทศไทยต่อจากนี้การลงทุนจะไม่เหมือนเดิมเราจะหันประเทศไทย หันไปสู่โลก ด้วยแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทั้ง3คนของไทยของพรรคเพื่อไทยด้วยคณะผู้บริหารของพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยจะสร้างเขตธุรกิจใหม่4แห่งครับ เพื่อเป็นแม่เหล็กในการดึงดูด FDI เข้ามาการลงทุนทางตรงจากต่างประเทศเข้ามาแล้วเราจับ SME ของไทยเข้าไปรับผลประโยชน์ และนอกเหนือจากนั้นก็เชื่อมกับตัวตลาดแรงงาน นอกเหนือจากนั้นครับเรื่องของ SME ครับในระยะแรกเราจะมีเรื่องของมาตรการในการพักชำระหนี้ SME ในรหัส 21 ที่เดือดร้อนจากโควิด ต่อจากนั้นเราทำให้ SME เข้าถึงแหล่งทุนได้ง่ายด้วยการยกเครื่องระบบค้ำประกันสินเชื่อ นี่คือฉากที่1ครับฉากใหม่การลงทุนไทย ฉากที่2ครับฉากใหม่เศรษฐกิจดิจิทัลไทย พรรคเพื่อไทยเปิดนโยบาย กระเป๋าเงินดิจิทัล 10,000 บาทครับซึ่งเป็นการวางโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัล ทั้งระบบการชำระเงินและระบบการเงินโดยใช้บล็อกเชนให้กับประเทศ เราใส่เงิน 10,000 บาทภายในรัศมี 4 กิโลเมตรภายใน 6 เดือนใช้ให้หมด เพราะฉะนั้นนี่คือการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่เงินจะหมุนอยู่ในทั้งหมู่บ้านหมุนอยู่ในชุมชน และนอกเหนือจากนั้นจะเป็นการวางโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินให้กับประเทศ และนั่นหมายถึงว่าคน 50 กว่าล้านคนจะเข้ามาใช้ระบบนี้และเราจะเป็นประเทศแรกๆในโลกครับที่มีระบบการชำระเงินที่รองรับเศรษฐกิจดิจิทัล นี่คือวิสัยทัศน์ของผู้นำของพรรคเพื่อไทย ฉากที่3ครับฉากใหม่เรื่องของการศึกษาไทยและแรงงานไทย เราจะสร้างระบบการศึกษาคู่ขนานครับมีแพลตฟอร์มกลางระดับประเทศ เป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตใส่เข้าไปด้วยธนาคารหน่วยกิตเชื่อม3ภาคส่วนเข้าด้วยกันภาคแรงงานภาคนายจ้างและภาคการศึกษา และต่อจากนี้ครับปริญญาตรีสามารถจบภายใน18ปีเพื่อป้อนเข้าสู่ตลาดแรงงานได้เร็วขึ้น ชดเชยกับตลาดแรงงานที่หดตัวลง เรื่องของภาคแรงงานครับเราเสนอ2มาตรการหลัก อันที่1คือค่าแรงขั้นต่ำ600 บาทที่เข้าไปช้อนและยกระดับรายได้ของแรงงานที่มีรายได้น้อยและในขณะเดียวกันเราใส่เงินเดือนปริญญาตรี 25,000 เข้าไปเพื่อยกรายได้ในระดับกลางเพราะฉะนั้นนี่คือการยกระดับรายได้ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ภาคแรงงาน20กว่าล้านคนครับได้ประโยชน์จากตัวมาตรการนี้นี่คือการยกระดับรายได้ทั้งระบบของพรรคเพื่อไทย และนอกเหนือจากนั้นเรามีมาตรการ1ครอบครัว1ศักยภาพซอฟต์พาวเวอร์ที่ไปค้นศักยภาพของคนในรายครัวเรือนที่จะสร้างงานอีกกว่า20ล้านตำแหน่ง ฉากที่4ครับฉากใหม่คมนาคมไทย พรรคเพื่อไทยจะสร้างประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางคมนาคมของภูมิภาค ใช้สนามบินหลักๆของประเทศครับในการสร้างประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางการคมนาคม เราจะสร้างรถไฟความเร็วสูงเราจะสร้างรถไฟขนส่งสินค้าเชื่อมจากหนองคายลงสู่ท่าเรือแหลมฉบังเพื่อตอบยุทธศาสตร์การออกสู่ทะเลของประเทศจีน ฉากที่5ครับฉากใหม่การท่องเที่ยวไทย เราจะบุกตลาดตะวันออกกลางบุกตลาดเอเชียใต้ ดึงรายได้ดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาในช่วงไตรมาส 2 กับไตรมาส 3 เพื่อชดเชยรายได้ที่หดหายจากการท่องเที่ยวที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นพี่น้องเรื่องการท่องเที่ยวด้านภาคบริการจะมีรายได้ตลอดปีนะครับเราจะสร้างประเทศให้เป็นศูนย์กลาง การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของภูมิภาคเราจะสร้างประเทศให้เป็นศูนย์กลาง เรื่องการจัดเฟสติวัลของภูมิภาค ฉากที่6ครับฉากใหม่การเกษตรไทย ในระยะแรกเราเสนอมาตรการพักหนี้เกษตรกร3ปีครับทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย เพื่อเป็นการโยนห่วงยางให้พี่น้องเกษตรกรที่กำลังจะจมน้ำ ต่อจากนั้นเรามีมาตรการทางด้านการเกษตรรับช่วงต่อครับที่จะเข้าไปดูแลทั้งเรื่องต้นทุน เรื่องผลิตภาพและเรื่องราคา อาศัยความสามารถในการตลาดของพรรคเพื่อไทยที่มองตลาดโลกมากกว่าตลาดไทยมองตลาดโลกเป็นตลาดที่กว้างและป้อนเข้าสู่ สินค้าการเกษตรของไทย ฉากสุดท้ายครับฉากใหม่ความเท่าเทียมไทย ในทีมเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยครับแน่นอนก็เต็มไปด้วยนักเศรษฐศาสตร์ แต่การอยู่พรรคเพื่อไทยมาเป็นเวลานานเราซึมซับอีกหนึ่งปรัชญาครับ ชื่อว่าปรัชญาการรดน้ำที่ราก ที่ต่อเนื่องมาจากไทยรักไทย นั่นหมายถึงว่าความเป็นนักเศรษฐศาสตร์ของเราวันนี้ถูกสั่งสอนและบ่มเพาะให้มีความเป็นนักมนุษยศาสตร์เข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้เราเห็นคุณค่าของความเป็นคนเราเห็นคุณค่าของความเท่าเทียมเราเห็นคุณค่าของความเสมอภาค เพราะฉะนั้นถ้าไปดูใน70นโยบายของเพื่อไทยครับ54นโยบายจาก70นโยบายเป็นนโยบายเพื่อกลุ่มคนมีรายได้น้อยเพื่อ โอบอุ้ม และสร้างรายได้ขึ้นมาจากฐาน และนี่คือเพื่อไทยครับ ใน7ฉากใหม่ ของประเทศไทยที่สร้างโดย70นโยบายของพรรคเพื่อไทย โดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจ และผมเรียนอย่างนี้ครับนี่คือแค่อาหารเรียกน้ำย่อย อาหารจานหลัก 5 โมง 4 3 โมงครึ่ง 3 โมงครึ่งเย็นนี้ที่พาร์คพารากอนครับโดยแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยขอบคุณครับ
ค่ะ ภายใต้แคมเปญเลือกเพื่อไทยแลนด์สไลด์ประเทศไทยเปลี่ยนทันทีค่ะ พรรคเพื่อไทยค่ะเชื่อมั่นว่าความพร้อมที่พรรคเพื่อไทยมี ในทุกๆภาคส่วน ทั้งความพร้อมในเชิงนโยบายเกือบ 70 นโยบายและความพร้อมเรื่องของบุคลากรและแคนดิเดตที่มีความรู้ความสามารถอย่างครบถ้วนในทุกๆมิติ จะเป็นส่วนหนึ่งที่ผลักดันให้พรรคเพื่อไทยเข้าไปอยู่ในหัวใจประชาชนในการเลือกตั้งวันที่ 14 พฤษภาคมที่จะมาถึงค่ะ นอกจากนี้ค่ะพรรคเพื่อไทยยังมีการจัดกิจกรรมภายใต้แคมเปญเลือกเพื่อไทย แลนด์สไลด์ประเทศไทยเปลี่ยนทันที ในช่วงเย็นของวันนี้วันที่ 5 พฤษภาคมเวลา 15:30 น.ค่ะ โดยในช่วงค่ำวันนี้ค่ะจะมีผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครทั้ง 33 เขตและตัวแทนผู้สมัครสสเขต มาร่วมกันแชร์ประสบการณ์การใช้ชีวิต ในการเดินทางและอุปสรรคมากมายที่ต้องเจอในการใช้ชีวิตในกรุงเทพมหานครค่ะ ได้แก่นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวณิชค่ะผู้สมัครสสกรุงเทพมหานคร เพื่อไทย นางสาวจิรพรสินธุภัยค่ะผู้สมัครสส101พรรคเพื่อไทย และนายดนุพรบุญณกันค่ะ ประธานคณะกรรมการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งกรุงเทพมหานครค่ะ นอกจากนี้ยังมีนายอรรถรัตน์นิติพลค่ะ ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยและนางสาวสกาวใจภูลสวัสดิ์ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยค่ะ ทั้งหมดนี้ค่ะจะมาร่วมกันค่ะ เพื่อเปิดตัววิสัยทัศน์ 9 วิสัยทัศน์ ของประเทศไทยและกรุงเทพมหานครค่ะ โดยมีนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย และประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยร่วมในการเสวนาในวันนี้ด้วยค่ะ อย่างที่บอกค่ะ มิติของพรรคเพื่อไทย เราจะเปลี่ยนประเทศไทยทันทีได้ ด้วยการมองปัญหาอย่างครบมิติ ไม่ว่าจะเป็นการเมืองพรรคเพื่อไทยจะทวงคืนประชาธิปไตยให้พี่น้องประชาชน ด้วยการมุ่งเป้าตั้งสสรและจัดทำรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชน มิติทางด้านสังคม เราจะลดความเหลื่อมล้ำที่มีมากมายในประเทศไทย เพื่อให้เกิดการกระจายตัวของทรัพยากรที่เท่าเทียม และมิติทางด้านเศรษฐกิจค่ะ เราจะกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ เพื่อมุ่งเป้าไปสู่การเติบโตของ GDP ไทย ไม่ต่ำกว่า 5% และทำให้ไทยกลับมามีที่ยืนในเวทีโลกค่ะ ลำดับถัดไปค่ะ ขอเรียนเชิญนางสาวขัตติยาสวัสดิผลค่ะ ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ดิฉันคติยาสวัสดิผลค่ะ ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อจากพรรคเพื่อไทยค่ะ จากการที่ดิฉันได้ลงพื้นที่หาเสียงนะคะ รวมถึงขึ้นเวทีปราศัยของพรรคเพื่อไทย เพื่อนำเสนอนโยบายของพรรคเพื่อไทยเกือบทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทยค่ะ ก็ได้พบกับความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชน จากรายได้ที่ลดลง ค่าครองชีพที่สูงขึ้นนะคะพรรคเพื่อไทยเรารับทราบปัญหาเหล่านี้เป็นอย่างดีค่ะ และเราคิดว่านโยบายของพรรคเพื่อไทยจะสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ ต้องบอกก่อนเลยว่าพรรคเพื่อไทยจุดเริ่มต้นของเรา แกนหลักของเราเสาหลักของเราคือการเมืองเชิงนโยบาย ที่ผ่านมาค่ะการทำงานและการต่อสู้ทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยคือเราเน้นการนำเสนอนโยบาย เพื่อแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชน และนโยบายนั้นจะต้องทำได้ ทำได้จริง และจะต้องทำสำเร็จ ดังนั้นค่ะ ในการเลือกตั้งที่จะถึงนี้ ถ้าการเลือกตั้งครั้งนี้พรรคเพื่อไทยสามารถแลนด์สไลด์ได้ นั่นหมายความว่าเราไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือคุณภาพชีวิตของประชาชนค่ะ แต่เราจะปกป้องการเมืองเชิงนโยบาย การเมืองที่เราสามารถพูดได้และเราทำได้จริงและเราทำสำเร็จไม่ใช่พูดไปเรื่อยพูดไปโดยไม่คิดจะทำและมองข้ามความคาดหวังของประชาชนไม่รับผิดชอบต่อความคาดหวังของประชาชนดังนั้นค่ะพรรคเพื่อไทยเราตั้งใจที่จะเดินหน้าแลนด์สไลด์เพื่อที่จะผลักดันนโยบายต่างๆที่เราหาเสียงเอาไว้ให้เป็นจริงได้เพื่อแก้ไขปัญหาในทุกมิติของประเทศเราค่ะ นอกจากแคมเปญที่ดร.ลินธิพรนะคะได้พูดไปแล้วในวันนี้ที่พรรคเพื่อไทยจะมีการจัดกิจกรรมนะคะเลือกเพื่อไทยแลนด์สไลด์ประเทศไทยเปลี่ยนทันทีโดยจะมีการแชร์ประสบการณ์นะคะของผู้สมัครสสของพรรคเพื่อไทย วันนี้ค่ะเรายังได้มีการเปลี่ยนนะคะการประชาสัมพันธ์ทุกจุดค่ะ backdrop ที่เราเห็นอยู่ในห้องแถลงข่าวแห่งนี้ค่ะสื่อต่างๆภายในที่ทำการพรรคเพื่อไทยจะมีการเปลี่ยนแคมเปญใหม่ทั้งหมดค่ะเป็นเลือกเพื่อไทยแลนด์สไลด์ประเทศไทยเปลี่ยนทันทีและเราจะมีการเปิดคลิปนะคะซึ่งเป็นนโยบาย9ด้านที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปใน9รูปแบบขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ ค่ะนอกจากนโยบายทั้ง9ด้านแล้วนะคะวันนี้ค่ะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยและผู้สมัครสสจากพรรคเพื่อไทยค่ะได้พร้อมใจกันเปลี่ยนกรอบรูปโปรไฟล์นะคะทางโซเชียลมีเดียค่ะเพื่อตอกย้ำพรรคเพื่อไทยเบอร์ 29 โดยพร้อมเพรียงกันซึ่งพี่น้องประชาชนค่ะสามารถที่จะดาวน์โหลดเพื่อที่จะเปลี่ยนกรอบรูปโปรไฟล์นะคะได้ที่ https นะคะแล้วก็โหวตเพื่อไทยแลนด์สไลด์หรือที่ QR code ที่แสดงที่หน้าจอทีวีนะคะเพื่อที่จะแสดงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันที่จะร่วมต่อสู้ไปกับการเลือกตั้งครั้งนี้กับเบอร์ 29 พรรคเพื่อไทยค่ะพี่น้องคะการเลือกตั้งที่จะถึงนี้ค่ะบัตรสีเขียวเลือกเบอร์ 29 พรรคเพื่อไทยส่วนบัตรสีม่วงเลือกผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยแลนด์สไลด์ไปด้วยกันเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปด้วยกันค่ะแล้วก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะพี่น้องนะคะที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร เวลา 15.30 น.วันนี้ 5 พฤษภาคมค่ะ พบกับพรรคเพื่อไทยได้ที่ห้างพารากอนบริเวณพาร์คพารากอนนะคะ เราจะมีการถ่ายทอดสดทาง YouTube ของพรรคเพื่อไทย แล้วก็ Facebook Fanpage ของพรรคเพื่อไทยด้วยค่ะ
ค่ะ นี่เป็นการเปิดตัวแคมเปญเลือกเพื่อไทยแลนด์สไลด์ประเทศไทยเปลี่ยนทันทีค่ะ นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมเพื่อย้ำให้เห็นภาพของการที่ประเทศไทยต้องเปลี่ยนแล้วณวันนี้ค่ะ